ครับ สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องป้องปายสุผู้สุคนนะครับผม สวัสดีทุกคนที่ผ่านเข้ามาชมคลิปนี้นะครับ พี่น้อง เกิดอยากซอยจุ๊ ขออภัยหลายๆเด้อ ไผบ่กินดิบ แต่ว่าผมสิกิน นี่ ซอยจุ๊ ชุด 100 บาทพี่น้อง มาเบิ่ง มาเบิ่ง มาเบิ่งซะก่อน เบิ่งสีสันซะก่อนนี่ โอ้ย ได้ตับ เนื้ออีก โอ้ คุ้มอยู่เด้พี่น้องเอ้ย 100 สิมากินปันพี่ปันน้องเบิ่ง อันนี้น้ำจิ้มนะ โอ้ น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บขนาด น้ำจิ้มเป็นตาแซ่บ เอามาพี่น้องป้องปาย นี่ ข้าว ตับก่อนเลยครับ ยามเช้า ยามเช้ามันสดสดพี่น้อง ใส่กับผักจักหน่อย ไผบ่กินขออภัยหลายๆเด้อ คำเข้านะครับ ผักมันอ่อน จ้ำ เช้าๆมาละแซ่บแต่พี่น้องเอ้ย ครับ บ่ได้แวะซื้อผักครับมื้อเช้านี้ กินมันกินได้เรื่อยๆเด้อพี่น้องเอ้ย เนี่ย 100 เดียวพอได้กินครับ คันได้ตับสดๆมันหวาน หวานจ้อยๆเลย งามๆ จำคักๆ ใส่มันเลย มา แซ่บแซ่บแซ่บครับ ตับหวาน ตับหวาน คุมื้อนี้มันสะดวกสบายพี่น้อง สั่งเขาเจ้าเฮ็ด ซอยให้ ร้อยมาแล้วครับ พอดีกินแล้วครับ ได้น้ำจิ้มได้หยังครบเบิดคุมื้อนี้ ผมบ่ได้ซื้อแต่ผักมา พี่น้อง ตับหวาน คุ้มเด้ พี่น้อง 100 เดียวก็พอกินอยู่ ซื้อหลายกว่านี้มันสิกินบ่เบิด แซ่บ อยากแฮงครับ อยากแต่เมื่อวานนี่ละ ฟังเสียงนกเสียงไก่ฮ้องพี่น้อง อยู่แคมป่า เป็นบ้านนอกเป็นสิละครับ คุยคักๆนะ จด ปัก พี่น้อง แซ่บ มันสด มันสดมาเลย กินจะได้มันละกรึดกรึดกรึดลงไปเลยนะครับ มันสิผ่อยได้มันสิบ่เหนียวได้ คันเราไปปิ้งมันสิเหนียวได้ ดูข้าวเหนียวแซ่บหลาย <laughs> จิ้มจนสิเบิดเลยพี่น้อง คักหลาย ตับเบิดแล้วพี่น้องเอ้ย ตับเราก็ให้มาหลายอยู่ได้พี่น้องเอ้ย ไป อันนี้เขาเอิ้นหยังไง คันแท่นาบ่ ใส่ข้าวโขเลยนะ มันผ่อยแห้งเลยพี่น้องอะ กึลึดกึลึดกึลึด ขาดง่ายเดี๋ยว ขาบอกสองเศร้า มาเฮ็ดงานนำครับมื้อนี้เลยกินบ่ได้โอ้พี่ได้ตับ พี่ครับพี่น้อง มาลีอยู่พี่ตอนหนึ่ง ได้โซจูจะขวดคือสิคักพี่น้อง เป็นหยังจังว่าจั่งซั้นติ โซจูมันบ่แห้งพี่น้อง มันพอดีดับคาว เล็ก เฮ้ย ร้านมัน เฮ็ดให้ตอนพอดีกินเลยพี่น้อง